สหรัฐอเมริกา นะครับ ทาง UN เขา ประจานแล้วว่ากัมพูชานี่เป็นแก๊ง ที่รวมโจรเลยนะครับ เขาขาดรายได้ฮุนเซนขาดรายได้จากบ่อนการพนัน จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งกัมพูชาเนี่ยผมถือว่าเป็นศูนย์รวม อาชญากรรม ที่เบอร์ต้นๆของโลกผมว่าขึ้นเบอร์หนึ่งประเทศของโลกแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ จนทางสหรัฐอเมริกา นะครับ ทาง UN เขา ประจานแล้วว่ากัมพูชานี่เป็นแก๊ง ที่รวมโจรเลยนะครับที่รวมโจรแต่ท่านรู้ไหมไอ้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกเงินคนไทยก็หลอกเงินทั่วโลกอีก30กว่าประเทศเนี่ย ศูนย์กลางมันอยู่ที่กัมพูชา ปีหนึ่งสูญเสีย ประมาณ 500,000 กว่าล้านบาท 500,000 กว่าล้านฮะ มหาศาลนะครับ 500,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ คนไทยสูญเสียไปไม่รู้กี่หมื่นล้านครับต่อปีโดนไอ้พวกแก๊งพวกนี้มันหลอก นะครับโดนแก๊งพวกนี้มันหลอก แต่แก๊งพวกนี้มันส่งรายได้ให้กับ ฮุนเซน รายได้จากบ่อนการพนัน ตัวเลขที่ผมรู้คือประมาณ 30% นะครับ 30% ตั้งนมนานมาแล้วครับ 30% อันนี้เป็น สายเลือด เป็นรายได้หลักของฮุนเซนกับตระกูลเขาเลย จุกสิไอ้ฮุนเซนมันจุกสิ มันก็ชิบหายแล้วจะทำยังไง และตอนนี้ ครั้งแรกเขาคิดว่าคุยกับทางรัฐบาลได้ แต่ปรากฏรัฐบาลเห็นด้วยกับทหารแล้ว นะครับตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับ เห็นด้วยกับทหารแล้ว พอเห็นด้วยกับทหารก็ประกาศมาตรการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เดี๋ยวตัดเน็ตตัดไฟ ไอ้พวกนี้ก็จะน็อก มันอยู่กันเป็นเมืองหลวงเลยนะครับ ศูนย์รวมโจรเลยนะครับ ศูนย์รวมโจรเลยใครจะหนีคดีอะไรก็ให้หนีไปเขมร ใครจะหนีคดีอะไรก็ให้หนีไปเขมร ใครจะไปตั้งแก๊งหลอกลวง ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านฟังเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าไอ้สแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันยังไงก็เหมือนเขาไปเปิดบ่อนแหละครับแต่มันเปิดบ่อนลอยมาทางอากาศ เปิดบ่อนลอยมาทางอากาศนะครับ บ่อนจริงๆก็มีคาสิโน150กว่าแห่งนะ154แห่งมั้งครับ ตรงเนี้ย จุกครับผมว่าอีกไม่กี่วันน่ะอีก 14-15 วันน่ะฮุนเซนแม่งอกแตกตาย เขาขาดรายได้ เขาขาดรายได้ครับอันเนี้ย เราต่อสู้ถูกทางแล้วครับต่อสู้ถูกทางแล้ว ตอนนี้เขาก็ใช้ทหารมากดดันเราขนอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดมาประชิดแนวชายแดนไทย กระพริบตาไม่ได้นะครับทหารน้องๆ ไปเผลอเฮ้ยมันคงไม่เกิดเหตุไม่ได้นะ ไม่ว่ากองทัพภาคที่1ภาคที่2หรือทหารเรือ จะไปผูกเปลนอนสบายนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ในความเตรียมพร้อม24ชั่วโมงตลอดเวลา อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองมีความพร้อมตลอดเลยนะครับมีความพร้อมตลอดเลย น้องประมาทไม่ได้เลยนะครับ ถ้ามันเกิดปะทะกันเปาะแปะเปาะแปะ เราต้องไปสูญเสียเนี่ยมันเสียฟอร์ม มันเสียฟอร์มนะครับมันเสียฟอร์ม เป็นห่วงนะครับน้องเขาอยู่ลำบากนะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนต่างๆเนี่ยลำบากนะครับแต่ว่า เมื่อวานเราแสดงพลังให้น้องๆทหาร เห็นแล้วไง ว่าแนวหลังเนี่ยเหนียวแน่น แนวหลังเนี่ยเหนียวแน่น ช่วยกัน นะครับไปแล้ว แถมต้องไปบริจาคเงินด้วยนะครับต้องไปบริจาคเงินด้วยนะครับ เพื่อช่วยกันเป็นค่าอาหารนะครับที่เหลือก็นำไปให้น้องๆทหารกองทัพ ต่างๆนะครับ จะไปกองทัพผมไม่รู้ว่าแกนนำม็อบเขาจัดยังไงก็ไม่รู้ผมไปในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ไปบรรยากาศก็อบอุ่น ดูแล้วอบอุ่น อบอุ่นไปเจอคนที่มีแนวความคิดรักชาติด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอเมื่อวานนะ จะเป็นอดีตทหาร ผ่านศึก นะครับที่มาขอถ่ายรูปกับผมนะครับผมก็ถามคุณพี่มาจากไหนครับเป็นทหารผ่านศึกอายุ80กว่าก็มีนะครับ ยศนายพลนะครับพันเอกก็มีนะฮะ เป็นจ่าก็มีเป็นทหารพรานเป็นอดีตทหารพรานก็มีนะครับ มาเท่าที่ผมจำได้นะครับ มาจากโน่นหาดใหญ่สงขลา กระบี่ นะครับกระบี่ นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีโคราชนะฮะมานครสวรรค์ นะครับนครสวรรค์ก็เยอะกาญจนบุรีก็เยอะครับมานะครับที่เจอนะฮะ ยะลานะฮะโอ้มากันทั่วเลย นะครับ ผมถามว่ามาไงนั่งรถไฟกันมานะนั่งรถไฟกันมา <laughs> ที่เขา มาดูถูกว่าเป็นม็อบแสนปีนี่ก็น่าจะใช่ครับแสนปีผมนับอายุแล้วนี่หลายแสนเลยครับมา อายุ เด็กวัยรุ่นก็มีนะครับพวกเด็กนักเรียนเด็กวัยรุ่นก็มีนะครับจะเป็นเด็กนักเรียนไม่ใช่พวกเด็กมหาลัยนะฮะ จะเป็นเด็กมัธยมนะครับ ผมเอาเฉพาะที่มาถ่ายรูปกับผมนะ ที่มาถ่ายรูปกับผมนะฮะ <laughs> ก็พวกเราก็เป็นห่วงบ้านเมืองนะ หนูๆลูกๆหลานๆเอ้ย คือ ไอ้ระบอบการเลือกตั้งของเรามันอย่างนี้ไง ใคร ได้เป็นรัฐบาลเราก็ยอมรับกฎกติกานั้นผมคนยอมรับกฎกติกาในการเลือกตั้งนะ แต่ว่า เวลา ต่างชาติมันมาลุกล้ำดินแดนเรามันจะมายึดดินแดนเรา เราจะต้องสูญเสียอธิปไตย หนูๆต้องออกมาแสดงพลัง นะครับต้องออกมาแสดงพลัง รักชาตินะครับ ผมเอง ตั้งแต่ผมเรียนประถมนะครับผมเรียนประถมนะครับตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยเดินขบวนกัน จะนำเงินไปต่อสู้ ไปจ้างทนายนะครับผมจำทนายไม่ได้ทนายชื่อ อะไร ท่านเสนีปราโมทหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ให้รณรงค์ประชาชนคนไทยช่วยกันออกเงินคนละบาทตอนนั้นเรามีประมาณสัก10 ล้านคนนะครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนนะครับ ผมจำว่าน่าจะเป็นปอะไรวะป.2 ป.3 นะครับผมยังไม่ขอเงิน พ่อกับแม่เลยนะครับว่าบาทหนึ่งจะมาขอร่วมบริจาคกับเขาส่งให้ครูใหญ่นะครับ เอาเงินไป นี่ นิสัยผม เป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กนะครับ เมื่อก่อนฟังวิทยุอย่างเดียวครับเมื่อก่อนฟังวิทยุอย่างเดียวนะฮะฟังวิทยุแล้วเขาบอกว่าคนไทยที่รักชาติทุกคน ถ้าพวกเราออกเงินกันคนละหนึ่ง แหมพูดบาทไอ้ TikTok มึงก็จะบล็อกกูอีก กูแล้วจะพูดอย่างไงกับมึงวะเนี่ย มานะฮะ ให้ออกเงินกันนะครับเรี่ยไรกันนะครับช่วยกันบริจาคคนละ1 บาทเราก็จะได้เงินไปเป็นค่าใช้จ่ายให้ทนายความ นะครับ เนี่ยผมจำว่าน่าจะเป็นท่านเสนีปราโมทมานะครับไปเป็นทนายความสู้ที่ศาลโลกนะครับตอนนั้นเรายังเป็นภาคีเครือข่ายศาลโลกอยู่จำพศไม่ได้นะ จำพศไม่ได้นะครับ โอ้ย ไอเราก็ยังเด็กเงินก็ กงให้ไปกินโรงเรียนแค่50 สตังค์60 สตังค์หรือบาทหนึ่งนะผมหรูนะเป็นลูกหลานคนมีตังค์นะครับมีตังค์ไปกินโรงเรียนเนี่ยนะครับ แต่สตังค์สมัยผมไปกินโรงเรียนเนี่ย กงจะให้เป็นเหรียญ20 สตังค์ เป็นเหรียญตะกั่วกลมๆครับเหรียญตะกั่วกลมๆจำได้คล้ายๆมันมีตาพญานาคหรืออะไรก็ไม่รู้อยู่ที่เหรียญนะครับผมก็เอายางมาร้อยไว้กับหัวกางเกงเนี่ย60 ตังค์40 ตังค์ ไปกินโรงเรียนตั้งแต่ตอนชั้นประถมนะครับ เพื่อนผมไม่มีจะกินแล้วครับผมต้องไปเลี้ยงเพื่อนครับ หมี่ยายอ่อนเดี๋ยวนี้ยังติดหมี่อยู่เลยนะครับเป็นหมี่ขาว ต้มไปอ่ะและใส่กากหมูเจียวหน่อยใส่กระเทียมหน่อยมีต้นหอมใส่ไปหน่อยนะครับ ชามหนึ่งก็ประมาณ10 สตังค์20 สตังค์นะครับผมก็เลี้ยงเพื่อนที่สนิทสนิทกัน สมัยผมนี่ใช้กระดานชนวนแล้วก็ดินสออย่างนี้นะครับ ใช้ดินสอหินเป็นแท่งๆฮะ เวลาจะลบทีก็บ้วนน้ำลายลงมาแล้วก็เอามือละเลง โตมาอย่างนั้นนะครับ มันไม่มีผ้าไปชุบน้ำมาลบแล้วครับ พอเขียนผิดปุ๊บก็น้ำลายเลยแตบ อย่างนั้นฮะ นั่นเลือดรักชาติมันมีตั้งแต่เด็กนะฮะมันมีตั้งแต่เด็กนะครับแล้วมาไอเดินขบวนประท้วงนี่ก็ ตั้งแต่ปี 2516 นะผมเนี่ย ปี 2516 เนี่ยตอนนั้นผมเรียนวิทยาลัยครูนครสวรรค์นะครับ เป็นเลขาสภานักศึกษา ภาคกลางนะครับก็นำ พี่น้องขึ้นรถบัสของวิไลครูนครสวรรค์เป็นรถบัสคันหนึ่งนะครับเอาเลือดตอนนั้นเนี่ยมันมีคนเจ็บกันเยอะอะไรเยอะนะครับ เขาก็ส่งข่าวไปนะครับโทรส่งข่าวไปว่าต้องการบริจาคเลือดผมก็ขึ้นไฮปาร์ค นะครับ ประสานโรงพยาบาลเอาเลือดมาบริจาคพอมาถึงรังสิต เท่านั้นแหละครับไปเจอด่านเข้านะครับ เขาจะยิงครับ โดดรถหนีกันเขายิงขวดเลือดแตกหมดเลยนะครับเอามาเป็นพันขวดเลยนะครับ เอามาเป็นพัน พันขวดเลยที่จะมาบริจาคให้กรุงเทพ นั่นสมัยปี 2516 ตอนปี 2519 ผมไปร่วมชุมนุมสิครับ นะฮะ ร่วมชุมนุมจัดมวลชนที่นครสวรรค์ครับ แต่ว่าผมเป็น แนวหน้า เป็นกองหน้าเอาเลือดมาจะมาบริจาคให้ ศูนย์นิสิตนักศึกษาที่กรุงเทพนะครับแต่กรุงเทพปรากฏเขาตีกันแตกแล้วนะครับตีกันแตกแล้วครับเกิดเหตุการณ์นองเลือดเมื่อสมัยปี 2516 นะครับ ที่ว่าพวกนักศึกษาหนีเข้าป่า นะปี 2516 นะครับ 2519 นี่ก็ไปร่วมชุมนุมกับเขาอีกครับผม นะครับเข้าไปในมหาลัยธรรมศาสตร์ <laughs> โดนทหารปิดล้อมครับสมัยนั้นเนี่ยต้องโดดแม่น้ำเจ้าพระยา กันเลยนะครับโดดแม่น้ำเจ้าพระยาลอยคอกันมานะครับ